เซลกานต์ Honda นะคะ คลิปนี้เซลกานต์พาลูกค้ามาหาคำตอบนะคะ กับรถยนต์ Honda HR-V eHEV นะคะ ซึ่งก็จะมีคำถามจากลูกค้ามาว่า เอ๊ะรุ่นนี้ความยาวความกว้างความสูงอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ทั้ง 3 เกรด E EL และ RS จะไม่เท่ากันค่ะ E และ EL นะคะ ความยาวตัวรถจะอยู่ที่ 4,330 มิลลิเมตร ส่วนรุ่น RS ความยาวอยู่ที่ 4,385 มิลลิเมตรนั่นเองค่ะ
I don't care their opinion on the way we should be.
และในส่วนของความกว้างของตัวรถ Honda HR-V eHEV ค่ะ ความกว้างจะอยู่ที่ 1,790 มิลลิเมตรนั่นเองค่ะ
None of them ever really contemplated like we did.
นอกจากตัวรถของเราจะกว้างแล้วความสูง รถของเราก็สูงเช่นเดียวกันนะคะ Honda HR-V eHEV มีความสูงอยู่ที่ 1,590 มิลลิเมตรนั่นเองค่ะ
Like we did. If you're essential here, just show the
ระยะห่างระหว่างล้อคู่หน้าจะอยู่ที่ 1,550 สำหรับรุ่น E และ EL ส่วน RS จะอยู่ที่ 1,542 ค่ะ ระยะห่างระหว่างล้อคู่หลังอยู่ที่ 1,553 ของรุ่น E และ EL ส่วนรุ่นท็อปจะอยู่ที่ 1,543 นั่นเองค่ะ
On the way we should be.
ความสูงใต้ท้องรถนะคะ จะอยู่ที่ 196 มิลลิเมตรนั่นเองค่ะ ล้ออัลลอยสำหรับเกรด E และ EL จะเป็นขอบ 17 นะคะ ส่วน RS จะเป็นขอบ 18 นั่นเองค่ะ ส่วนความจุของถังน้ำมันของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกรด E EL และ RS จะจุได้ที่ 40 ลิตรนั่นเองค่ะ และภายในก็กว้างขวางคุ้มค่า ปรับโหมดการใช้งานได้ถึง 3 โหมดเลยนะคะ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่อง 1.5 ลิตร eHEV นั่นเองค่ะ ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 25.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ และลูกค้าท่านไหนที่สนใจสอบถามแคมเปญรถยนต์ Honda สามารถทักสอบถามเซลล์การ Honda เซลล์การจะมีเพจนะคะ เป็นเพจ Honda เซลล์การ แล้วก็เพจ Honda ศรีสะเกษเซลล์การค่ะ คิดถึงรถยนต์ Honda สอบถามเพจ Honda เซลล์การได้เลยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า วันนี้บ๊ายบายค่ะ